โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา อยู่ในกลุ่มสหวิทยาศึกษารพีพัฒน์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2482 ตั้งอยู่เลขที่ 118 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี มีพื้นที่จำนวน 5 ไร่ 1 งาน 61 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำเนียบบุคลากร มีนายคมสันแจ้งมรคาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวน 15 คน จำนวนนักเรียน 304 คน แบ่งออกเป็นระดับชั้นอนุบาล 68 คน และระดับชั้นประถมศึกษา 236 คนค่ะ ด้านวิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามมาตรฐานสถานศึกษาปลอดภัย ใส่ใจสุขภาวะ บนทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 ตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 1. ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียนตั้งแต่เดินทางเข้าสู่ประตูรั้วโรงเรียน จนออกจากโรงเรียนถึงบ้าน มีดังนี้ค่ะ การเดินทางมาเรียนของนักเรียน มีการจัดครูเวรดูแลทั้งช่วงเช้าและเย็น จัดครูดูแลทางข้ามม้าลาย หน้าโรงเรียนช่วงเช้าและเย็น ในการควบคุมดูแล ได้จัดบริเวณที่จอดรถให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียน กำหนดพื้นที่จอดรถ และจุดรับส่งนักเรียนให้มีความปลอดภัยค่ะ การจัดสภาพแวดล้อมให้นักเรียนปลอดภัย มีการเข้มงวดกวดขันให้สถานศึกษา เป็นพื้นที่ปลอดภัยยาเสพติด สารเสพติดทุกชนิด รวมทั้งสมุนไพรควบคุม หรือกัญชา รวมทั้งปลอดอาวุธทุกชนิด ประตูโรงเรียน รั้วโรงเรียนมีความแข็งแรงไม่ชำรุด การสำรวจและซ่อมบำรุงระบบป้องกัน ระบบแจ้งเตือน ระบบอาณัติสัญญาณเตือนภัย ให้สามารถพร้อมใช้งาน มีการขจัดมุมอับและจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน มีสนามเด็กเล่นเครื่องเล่น ปลอดภัยไม่ชำรุด เครื่องเล่นมีการยึดฐานติดกับพื้นแข็งแรง มีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีป้ายสัญลักษณ์บอกห้องน้ำชายหรือหญิงที่ชัดเจน มีการปรับปรุงห้องน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ไม่เป็นมุมอับและจุดเสี่ยง มีโรงอาหารถูกสุขลักษณะ มีที่นั่งพอเพียงสำหรับนักเรียน มีครูดูแลในช่วงที่นักเรียนรับประทานอาหาร มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ และสร้างเครือข่ายการสื่อสารความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการตรวจสอบและคัดกรองบุคคลภายนอกที่เข้าและออกสถานศึกษาตลอดเวลา อาทิผู้มาติดต่อราชการ ผู้ปกครองนักเรียน หรือบุคคลภายนอกอื่น ๆ ที่จะเข้ามาภายในสถานศึกษาทุกกรณีอย่างเคร่งครัด ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการค่ะ การให้บริการและดูแลด้านโภชนาการด้านสุขภาพ จัดรายการอาหารกลางวันที่มีคุณค่าครบถ้วนตามหลักโภชนาการ และเพียงพอสำหรับนักเรียนแต่ละช่วงวัย บุคลากรที่มีหน้าที่ประกอบอาหารสามารถปฏิบัติได้ตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข มีการบำรุงรักษาภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหารให้สะอาด ถูกสุขอนามัย จัดเก็บให้เป็นสัดส่วน มีที่บริการน้ำดื่มที่สะอาดเพียงพอที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุข งดจำหน่ายหรือปรุง หรือโฆษณาอาหารขนมและเครื่องดื่ม ที่มีส่วนผสมของยาเสพติด สารเสพติดทุกชนิด รวมทั้งสมุนไพรควบคุม มีห้องพยาบาลเบื้องต้น มีเวชภัณฑ์ยา มีการตรวจสอบวันหมดอายุของยา มีครูอนามัยโรงเรียนหรือผู้รับผิดชอบที่มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ค่ะ การป้องกันภัยธรรมชาติ มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติและการให้ความช่วยเหลือนักเรียน มีการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครองทราบถึงสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น มีการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทางราชการและติดตามข่าวสารอยู่เสมอ มีการติดตามสถานการณ์สาธารณภัยจากเว็บไซต์ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสายด่วน 1784 สำรวจพื้นที่เสี่ยงจากเว็บไซต์ www.obechazardmap.com การป้องกันภัยจากโรคไข้หวัดใหญ่ จัดให้มีระบบคัดกรองเด็กป่วย หากพบมีอาการเข้าข่ายโรคไข้หวัดใหญ่ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมรณรงค์เรื่องโรคไข้หวัดใหญ่ ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและผู้ปกครองป้องกันตนเองจากโรคไข้หวัดใหญ่ โดยการสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนแออัดเป็นเวลานานโดยไม่จำเป็น เน้นย้ำการรับประทานอาหารในสถานศึกษาอย่างปลอดภัย กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ ป้องกันตนเองจากโรคไข้หวัดใหญ่ โดยดำเนินการตามมาตรการจากกรมควบคุมโรค โดยแนะนำให้นักเรียนและประชาชนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ทุกสายพันธุ์ ด้วยมาตรการ ปิด ล้าง เลี่ยง หยุด การป้องกันภัยจากยาเสพติด มีการดำเนินการตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับกัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษาส่วนราชการ หรือหน่วยงานในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ การป้องกันภัยจากการพกอาวุธมาโรงเรียน มีการจัดทำข้อมูลและเฝ้าระวังกลุ่มเด็กนักเรียนที่มีแนวโน้มใช้ความรุนแรงเป็นพิเศษ จัดให้มีมาตรการป้องกันตรวจสอบและควบคุมการใช้วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอันตรายและสามารถนำมาใช้เป็นอาวุธ หรือสิ่งเทียมอาวุธในการก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักเรียน หรือบุคลากรในโรงเรียน โรงเรียนมีอุปกรณ์หรือเครื่องมือแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายที่ใช้สำหรับส่งสัญญาณ ฝึกทักษะการเอาตัวรอดให้กับครูและผู้เรียน จัดระบบรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเข้มงวด โดยมีเครือข่ายจากภายนอกร่วมดำเนินการ มีป้ายประชาสัมพันธ์สายด่วน หน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินติดไว้ทุกอาคารเรียน ฝึกซ้อมเหตุฉุกเฉินในโรงเรียนอย่างน้อย ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติหรือภัยคุกคามทุกรูปแบบ การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน มีการจัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน กรณีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและที่ตกหล่นให้ครบ 100% สถานศึกษาจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการสอนซ่อมเสริมชดเชย หรือกิจกรรมเสริมทักษะเพิ่มเติมให้กับนักเรียน มีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายตามความถนัด ความสนใจและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง การจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเองด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อและกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ได้ อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โรงเรียนวัดร่องแซงกุลไพศาลวิทยา ขอขอบคุณค่ะ